ข้างในมันมีไส้เหรอคะ
นี่เขาเปลี่ยนตัวใหม่แล้ว
ถ่ายรูปให้ป้าถ่ายให้ดิอายิ้มหวาน ตัวหมี หมีไม่ใช่หมา
โอ้ย
อาโบมา
ลอยออกได้ด้วยเหรอ เอาไว้ทำแบบนี้ป่ะ เออ น่าใช่ แปะกับอันอื่นอ่ะ เฮ้ย เราเอาไปแปะกับกระจกดูไหม
ไม่ได้
อย่าทำ มาดูอันนี้ดีกว่า โอเค ไปเฮ้ยอยากได้อันเนี้ย นี่อันนี้เป็นรูปสเก็ตบอร์ดนะคะ อันนี้แมลงเต่าทอง เอ๊ะผีเสื้อ แมลงเต่าทอง
ข้างบนก็สวยจีโบ
เจ๊จะลองหัวใจตอนเนี้ย เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
ไม่มี ตอนนี้
แมงมุมใช่ไหม
ใช่
เอ้า
อยู่ไหนอ่ะ นี่ไง
เห็นไหมนะสตรอเบอรี่ที่เขาชุบอ่ะ เป็นสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาล น่ะ เห็นไหมอยากลองไหม
อยาก หนูกลัว
เอาไหม ให้หมิงไม่กินเขาก็ไม่เคยทานเหมือนกันนะ ลองไหม ฮะ
อันนี้
ลองไหมหมิงเอาไหมสักไม้หนึ่ง เอาไหมบอไหม
กินกับมามี
บอลอง
ค่ะ หนูเอา มามีเอาแบบไหนหนูเอาแบบนั้นเพราะหนูจะกินกับมามี
ลองชิม
ได้
อันนี้ไหมเอาชิ้นไหน อันนี้เนาะ ฮะ
เอานี้แหละมีเยิ้มๆด้วย
เออเนี่ยเยิ้มๆลองดูไม่เคยกิน
หนูอยากดูพี่เขาทำมาหลายรอบแล้ว
ขอบคุณค่ะไป ไหนเจ๊ล่ะ เอา นี่ไง
อร่อย
เป็นยังไงบ้าง
มันแตกเหมือนกระจกเลยอ่ะ
อร่อยมันว่า กินโชว์ป้าหน่อยดิหมิง เป็นยังไงรสชาติ
เปรี้ยวข้างในกรอบข้างนอก
โอ้ อร่อยไหม อร่อยไหม
เปรี้ยว
<laughs> อร่อยไหม
อร่อย
<laughs>
อะไรอ่ะ
ใส่ต้องเลียเอาละ เย็น เย็น
ตัดด้านข้างได้ไหม
หืม
ตัดไม่ได้